เอา เอา ให้ค่าจ้าง ให้ค่าจ้างหนึ่งอัน ค่าจ้างสองอัน ขนมหนึ่งชิ้น ค่าขายของโอเคไหม โอเคไหม เอาชี้เอาไม่เอา เอาแม่มีขนมจริงๆนะเนี่ยอยู่ไหนวะ ไหนวะ ยืดอกขึ้น ยืดอกขึ้นอย่างเงี้ยยืดขึ้นสูง ยืดขึ้นแบบมั่นใจ ยืดขึ้นอีก โอ้ยบอกให้ยืดอกแหมว่าเป็นให้นอนแหมชี งึดหลาย โอ้ยว่าจะขึ้นไปอาบน้ำพี่เจเอาหุ่นมา ก็เลยเอามาใส่เสื้อเลย อันนี้หุ่นครึ่งตัว เสื้อโปโลนะคะเสื้อชินะคะโปโลสีขาวอันนี้ตัวอย่างตัวอย่างกระดุม สีขาวแต่ตัวจริงอ่ะกระดุมตรงนี้มันจะเป็นสีดำ โอ้ยชี้แม่ เอาขายเสื้อให้แม่หน่อยแม่ให้ค่าจ้างเร็ว จริงๆสวัสดีค่ะ เอาแม่ให้ค่าจ้างขายเสื้อให้หน่อย อึ๊บอ่ะอ่ะนั่งดีๆ เออนั่งดีๆเอาไหม เอาขนมไหมเอาค่าจ้างไหมเออถ้าเอาก็ต้องยิ้มอย่าบ่นไม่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  ไม่ห้ามบ่นหันมาทางนี้ โอ้ยชี้ เอา ขายเสื้อให้แม่ว่าอะไรบอก เอาไหมค่าจ้าง เอาไหมขนม ให้สองอันให้สามอัน เออ เนี่ยไม่ได้ขายเสื้อตั้งนานแล้วไลฟ์สดขายเสื้อเมื่อไหร่เพจก็ปิดกั้นเมื่อนั้นเงืดเงืดหลาย โอ้ยเอาว่าขนม ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาก็ไม่ต้องขายสนะ ไปอาบน้ำดีกว่า เอาไม่เอา สิเอาก็เอา เอาลูกขึ้นเลย เอาไปอาบน้ำดีกว่าสนะไป บ่ขายเสื้อก็ไปอาบน้ำตัวเนาะไป <laughs> ถ้ามีอารมณ์แบบว่าไม่อยากขายอะค่ะ เฮ้ยกล้องตัวนี้มันสวยเนาะมันชัดเจนมากเลยดูดิ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ บังคับตอนนี้บังคับลูกให้ขายของค่ะ บังคับให้ขายเสื้อโปโลค่ะ ไม้เรียวอยู่ไหนฮะ ต้องต้องใช้ไม้เคี่ยน ใช่ไหม กลัวไหม กลัวไหม กลัวโดนตีไหม ฮะย่านบ่ บ่ย่านเขาบ่ย่าน กลัวแม่ตีไหม ตีเป็นยังไง ตีเป็นยังไง โอ้ชี้ ว่าจะไปอาบน้ำ ไปเราไปเราไปพา เอฟ ซี ไปดูเสื้อตัวอื่น อันนี้เสื้อโปโลนะคะ โปโล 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 โปโลแขนจ้ำ ชายชายผ่าข้างเด้อ นี่นะ ทักไลน์ชี้มา ไปลูกปะไปดูสีอื่นบ้างปะ ในบ้าน โอ้ยเป็นตะขี้ข้านค่ะน้องชีลุกขึ้น ข้านไปอาบน้ำก็ว่าหือข้านแต่หืออาบน้ำจะได้สดชื่นดีไหม หือ ปัดที่ส่วนเขาน่ะนะ ปัดที่เพิ่นส่วนเขาน่ะนะ อืม เออขายเสื้อก่อน แม่จะไปอาบน้ำแม่ไม่อาบเลย ขายเสื้อก่อนได้ไหม ได้ไหม อะไร มีปัญหาบ่ ฮะ ชีมีปัญหาบ่ มันเป็นหยัง ไปอาบน้ำฉันปะ ไปไปอาบน้ำปะ บาดว่าหนาใส่อารมณ์คักเฮ้อเฮ้อเฮ้อจะทำอะไรจะหนีแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> จะหนีแล้วเด้อบานนี่มุขามุขาบ่ขายเสือมุขาจะหนีเลยอันหนึ่ง สองสาม โดดเลย กระโดดเลย หนูไม่พอใจอ่ะเออหนูไม่พอใจขายอ่ะใครจะบังคับหนูได้ หนึ่ง สอง <laughs> อะ เอา หนีแม่หนีแม่ โดดแม่ โดดแม่ชี้ ที่กับของส่วนเขาเนี่ยนะ อืม อือหือ จำไว้ จำไว้ ทีใครทีมัน จำไว้ไม่ขายใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะไปทำงาน และเวลาชวนแม่ เวลาชวนแม่จำไว้เลยจำไว้เลยนะ จำไว้เลยนะทีใครทีมันนะ โอ้ย อันนี้ก็หุ่นหุ่นที่เจเอามา อ่าเป็นหุ่นเก่าค่ะแล้วก็ผ้านั่นเป็นสีดำ นี่อันนี้ก็โปโลสีดำหุ่นน่าจะเป็นไซส์น่าจะเป็นไซส์ เอส เสื้อก็ไซส์ เอส ใช่เปล่า หุ่นน่าจะเป็นอกสามสิบสี่ แต่เสื้ออกสามสิบหก เสื้ออกสามสิบหกค่ะ เสื้อโปโลเสื้อโปโลอันนี้เสื้อโปโลอันนี้เสื้อยืดค่ะเสื้อยืด อันนี้เสื้อยืดอันนี้เสื้อยืดขาวดำชมพูสีแดงหมดสีแดงเหลือ เอ็กซ์ แอล ตัวเดียวข้างบน เอาลงมาลงมาลงได้ลงได้ค่ะลูกเอาลงเลยลงเลย มันเป็นเบาะ ลงได้ ฮะ หนูก็อยากขายแม่อยากขายแหม แม่อยากขายแหมชี้ อันนี้เป็นสีแดงอันนี้แดง อันนี้โปโลสีแดงเลือดหมู ในจอมันอาจจะอ่อนนิดนึงค่ะตัวจริงมันจะแดงแดงเลือดหมูเลย ถ้าถ้าดูในถุงนะจะเป็นสีนี้ค่ะสีนี้สีจริงนี่นี่ตามถุงนี้ แต่อันนี้มันอยู่หุ่นมันเป็นสีอ่อน โอ้อยากลง นี่สีจริงจะเป็นแบบนี้แดงเลือดหมู โอ้ยลูกเขาก็ว่าอยากขายแม่ก็อยากขายเนาะมึงดูมึงดูกองเต็มเลยน่ะน่ะ ขัดใจเพราะไรตัว อืมอืมเออหนูบ่อยากขายมียังบ่โอ้ ยุงเข้าบ้าน โอเคแม่ไปอาบน้ำก่อน